ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกันในเกม Palworld Part ที่ 5 นะครับ แล้ววันนี้เราจะไปป่วนโลกกันนะครับ โดยการใช้ ผมจะใช้น้องลิงนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นมีมอันนี้ไหมครับ ที่ลิงถือ AK แล้วก็ยิงคนนะครับ ได้เลยครับ มีมนั้นจะเกิดในเกมนี้แน่นอน นี่ผมมีลิงตัวตึงอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ลิงตัวนี้ชื่ออาเธอร์ครับ แต่แบบว่าเต็มเลย อันนี้คือได้จากการเก็บมอนตามทางนะครับ ไม่ได้ผสมพันธุ์นี่ครับเรามีกองทัพลิงแล้วตอนนี้เราก็มีลิงอยู่ 5 ตัวน้องลิงนะครับ ตอนนี้มีหัวหน้าฝูงชื่ออาเธอร์ นะเป็นชื่อที่ใกล้เคียงกับสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งที่ผมติดตามอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปอู้อากันนะครับ ไปน้องลิงไปป่วนลพบุรีกัน ตรงนี้คือเมืองลพบุรีนะครับ พาไปดูกันครับว่าทำไมมันคือเมืองลพบุรี สวัสดีจ้า เมืองลพบุรีเนี่ยครับ มีลิงเยอะนั่นเอง ดูกันว่าประสิทธิภาพของลิงของเรามันเป็นยังไง เริ่มจากอาเธอร์ก่อนแล้วกัน อ่ะ อาเธอร์จัดการมาลูก ยิงพวกกันเอง <laughs> และนี่คืออานุภาพของลิงลพบุรีนะครับ แล้วก็ยิงอะไรก็ไม่รู้ ยิงหลังคาเหรอ ไปลูก จัดการมัน ฆ่ามันลูก นี่คืออำนาจแห่งลิงนะครับ อุ้ย นี่ไม่แดกนะครับ นี่ครับ อุ้ยลิงโคตรเอา ลิงโคตรดุ ตัวพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูของเรานะครับ ศัตรูของเราคือบอสเท่านั้นนะครับ ลิงพวกนี้ถูกการดัดแปลงพันธุกรรม แล้วก็ฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เพราะว่ามันสามารถว่ายน้ำได้ครับ ลิงที่ไหนว่ายน้ำได้ ลิงที่นี่ว่ายน้ำได้นะครับ เวล23เราเวลเท่าไหร่ เราเวล32กลัวอะไรล่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ เอ้าจัดการมันลูก อาเธอร์ ฆ่ามัน ไปลิงหมายเลข4จัดการมัน ฆ่ามันลูก เออ เดี๋ยวมันก็ตายแล้วลูก ลิงตัวต่อไป จัดการมัน ฆ่ามันลูกฆ่ามัน จัดการมันลูก ฆ่ามัน เออ นี่ใช้ลูกอะไรลูกไฟใช่ไหม ตัวนี้เป็นมอนอะไรเนี่ย อุ้ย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 เอาว่ะ มันดุว่ะ อ่ะ ลิงตัวต่อไป ลิงหมายเลข1จัดการมันลูก เอายืมพลังหน่อยลูกฆ่ามัน ยิงมันลูก ยิงมัน เออ ยิงมาไป อึ๊บ นี่หลบทันหลบทันเนี่ยเรียกว่า skill ลิงเรียกว่า skill ลิง รู้จักเปล่าถ้ำวานอนอ่ะเนี่ยเขาเรียกพิภพวานอนเอ้ย จะตายละจะตายละเราเนี่ยจะตายเหมือนกัน เก็บได้ไหมเก็บเลยแล้วกัน เอ้ยได้เลยเว้ย มาดาโถสู้ลิงก็ไม่ได้ลิงนี่โหดจัดเราต้องให้กำลังใจน้องหน่อยมาลูกมากอดทีได้ขวัญกำลังใจ อย่างดี <laughs> เฮ้ยมันยิงกันใหญ่เลยลูกจัดการมันลูกตัวนี้ ฆ่ามัน ฆ่ามันลูก ยิงอะไรอยู่วะน่ะฆ่ามัน ยิงไม่ตาย ยิงอะไรวะเนี่ย ยิงอะไรลูก ศัตรูอยู่นี่ลูก นี่ตายแล้วไปทำงานลิงสาม ฆ่ามัน นี่เป้าใหญ่ยิงง่ายหน่อย เฮ้ยไม่ต้องอ้าว มาละไอ้พวกโจรใจสาม มาเจอกับลิงหน่อยมา อ่ะเธอฆ่ามัน ฆ่ามัน ตัวนี้จัดการฆ่ามันโอ้ต้องยิงระยะใกล้ครับน้องสายตาสั้น ยิงไม่ค่อยโดนนี่ขนาดใกล้ๆยังไม่โดนเลยเท่เน้นโหด ไม่เน้น damage เอ้ยหมา ตามมา ฆ่ามันลูกฆ่ามัน อุ้ยตายเลยว่ะอุ้ยโคตรดุดุจัด ทีเดียวนี่คือตายเลยนะ เอาลิงกู ลิงจะปีไก่แล้ว <laughs> ยังไงบอสแมวพร้อมแล้วก็ จัดดิ รออะไรล่ะเอาจัดการมันลิงสามยิงมันอุ้ย โดนเกาะ หลบไม่ทัน เอ้ยยิงมันยิงมันจนกว่าคูลดาวจะหมดเดี๋ยวจะเก็บ เอาปืนกลของแกใช้ซะลิงมาไงเนี่ยลูกหลงเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้มันทุ่มว่ะมันทุ่มอยู่ในใจว่ะ ปืนของแกใช้ซะ จะตายแล้ว อุ้ยต้องดูเลือดก่อนนะไม่งั้นตายเก็บ อันนี้เลย 3% เฮ้ยลูกฟ้าก็เก็บได้ ตอนนี้ได้บอสแมวมาแล้วเนี่ย โอ้ easy ว่ะลิงนี่มันโหดจริงๆเลย เอ้ยมีคนโดนรังแกต้องไปช่วย ต้องไปช่วยไปจ้ะลูกจัดการมัน มันรังแกนกน้ำ เดี๋ยวนะลิงเรานี่น่าจะยิงหมด ยิงหมดไม่สนใคร หนูลูกเลงบ้างก็ได้นะลูกนะ เฮ้ยเอ้าจัดการมันลูกจัดการมัน ยิงอะไร ยิงอะไรอ่ะ ยิงอะไรลูก ศัตรูอยู่นี่ลูกเลงบ้างนะ หรือว่าสายตาสั้นมาเนี่ย อ๋อเก็บได้ไหมถ้าจะเก็บได้แหละ 17% อย่าออกมานะโดนลิงยิงตายนะ เฮ้ยได้โจรมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วว่ะ เราจะต้องไปอาณาจักรละโวให้ได้เลยนะเจ้าวานอนทั้งหลายอาจจะต้องเจอกับพวกสมุนองค์กรชั่วร้ายนะ ยิงมันเลยลูกระยะใกล้ ระยะใกล้ยิงโดนแน่นอน แต่นั้นลูกมันอยู่นู่นลูก หนู มันอยู่ตรงนู้นลูก ยิงมันลูกยิงมัน ยิงมันเข้าไปลูก เอาเธอยิงมันลูกฆ่ามัน ฆ่ามัน เจ๋งแจ๋วยิงอะไรอ่ะ พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้ว โอ้โห ซากตัวอะไรวะเนี่ย ซากมอนโบราณแน่นอนตัวใหญ่มาก แล้วบนนั้นมีเสายิมด้วยนะครับเฮ้ย นี่มันแรคคูนนี่ว่า ให้แรคคูนสู้กับพวกสมุนองค์กรก่อนตัวคูนน่าจะต้องใช้ลูกแดง เพราะว่าแรคคูนมันจับยาก เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา อุ้ยมันเอาว่ะมันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อลิงว่ะ เป็นจะปฏิปักษ์ต่อลิงเหรออ่ะ นี่ใบไม้สู้ใบไม้เปล่ายิงมันลูกยิงมันโหยิงแรงอยู่นะยิงแรงอยู่นะเออนี่ครับเก็บก้อนเก็บก้อนเก็บก้อน ใครจะเป็นปฏิปักษ์ต่อลิงเอาจัดการมาลูกฆ่ามัน เฮ้ยเก็บก้อน ได้ไหมอุ้ยโอ้โห 3% อย่างน้อยอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้อะไรอะต่อยลมมาลูกเอาโดนไปดีได้ไหม มันจะตายแล้วอะ อุ้ย ปืนพกน่าจะได้อยู่ ได้ไหม ได้แหละไม่รู้หรอกเออ อันนี้ครับเลี้ยงง่ายโตไว ไป ได้ไอ้นี่มาแล้วครับมอสแซนดา อุ้ยตายเลย อ๋อแมวหรือหมาวะเมื่อกี้นี้ เอ้าเป็นแกเป็นปฏิปักษ์ต่อลิงนั่นเหรอ โดนซะ โดนลิงจัดการซะ นี่ลิงโคตรโหด อันนี้ลิงยังไม่ควักปืนนะครับ ดีละลิงอ่ะ <laughs> ควักปืนแล้วยิงไม่ค่อยแรง เฮ้ย อะไรวะน่ะ อุ้ย ลิงบ้านนี้โหดจัด ลิงที่นี่โหดจัด นี่อะไรเนี่ย อ้าวนี่มันสปีชีส์เดียวกัน แต่ว่าลิงที่นี่เขาโหดนะครับ แม้แต่สปีชีส์เดียวกันก็ไม่เว้น เดี๋ยวผมเก็บไปก่อนแล้วกัน น่าจะได้ใช้งาน เอาไปทำลิงดาวเอาไปเพิ่มดาวให้ลิง นี่คือวิธีการทำให้อาหารสดใหม่ตลอดเวลาอีกวิธีหนึ่งนะครับเพียงแค่เราคลิกขวานะครับแล้วก็ให้สัตว์ตัวไหนก็ได้กิน นี่ครับอาหารก็จะกลับมาสดใหม่อีกรอบหนึ่ง เอาไหนวิ่ง จัดการมาลูก ยิงมัน ฆ่ามัน ยิงโดนไหม โอ้มืดๆก็ยิงโดนโอ้โหสอยนกกลางอากาศเอาเรื่องแต่ไม่มีการยิงโดนเลยครับไหนคือการยิงโดนไม่มีเลย เอาเก็บก่อนเดี๋ยวน้องตายเอาตีวืดเอา มันบินอยู่นะสอยกลางอากาศ โอ้โหยิงแค่ damage เดียวโคตรเบา เอาไม่เจ็บด้วยโคตรโหดอุ้ยจะตายจะตาย แถวนี้น่าจะเป็นกำแพงของอาณาจักรละโวนะครับ ดูจากกำแพงแล้ว น่าจะเป็นกำแพงที่ ผ่านสงครามมาเยอะมาก เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ มันน่าจะเป็นทานุกิร่างไฟฟ้านะครับ โอ้ยมันไล่ลิงว่ะยอมไม่ได้มันไล่ลิงอยู่เรายอมไม่ได้ครับ ยอมไม่ได้ เราต้องจัดการมันอาเธอร์อยู่ไหนวะอาเธอร์จัดการมัน อาเธอร์จัดการมัน ฆ่ามันเป็น31ก็ไม่กลัวนี่โอ้โหเอาว่ะอาเธอร์แบบถึกมากเอ้ยอาเธอร์จะตายอาเธอร์ตาย อุ้ย ไปลิงสี่ฆ่ามัน ฆ่ามันอุ้ยทำไมท่ามันกวนตีนอย่างวะ ทำไมท่ามันกวนตีนขนาดนี้เอ้ยเวลไฟฟ้ามอนไฟฟ้าอย่าไปกลัว เดี๋ยวนะ ไปลิงสามฝากด้วย ฝากด้วยนะลิงสาม ฆ่ามัน เออ โอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> โอ้โคตรเบา ดูจากเสียงแล้วเบาจัด นี่ระเบิดลิงเรายังแรงอีก อุ้ยอุ้ย โอ้ยลิงอุ้ยลิงเกือบตาย ลิงเกือบตายเอาฝากด้วยลิง จัดการมัน จัดการมันลิง ลิงสองป่าวะลิงสองนะครับ เฮ้ยลิงเราจะตายลิงเราจะตายเก็บก่อนเก็บก่อน อุ้ย จะรอดไหมเนี่ยเลือดโอ้ยตอนนี้เรามีหินนะครับเรามีหินเอาไว้ป้องกันอยู่เอาลิงหนึ่ง เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยจะตายแล้วว่ะ ลูกน้องเราเหลือกี่ตัววะเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมันตายงั้นเราต้องโซโล่คนเดียวแหละเพราะว่าลิงเราโดน damage ไม่ได้แดกกูหรอกแร่เหล็กป้องกันเราอยู่เอาไว้จุก ไว้จุกได้ ไอเอาเถอะพร้อมยังยิงมันลูก ยิงมัน อาเธอร์นี่เหมาะกับการสู้บอสนะครับเพราะว่าเขายิงไม่ค่อยแม่นนะครับแต่พวกตัวใหญ่นี่คือยิงง่ายมากเลย ยิงแบบสบาย เอาหมดแล้ว อุ๊ยนี่ไม่ได้แดกกูหรอกตัวนี้คือสบายครับ skill ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เอาตัวนี้ไป อ่ะยิงมาลูก ยิงมันลิงสิ อุ้ยลิงโดนช็อตลิงโดนไฟช็อต เอาปืนกลใช้ไป ปืนกลแกใช้ซะ โอเค นี่ครับโดนตอนนี้โดนพัฒนาการนะครับพัฒนาการลากอุ้ยเลือดเหลือน้อยเลือดเหลือสี่เลือดเหลือนิดเดียว ลิงสี่เลือดเหลือน้อย ลิงสามไหวไหมไหวไหมลูก ไหวไหมเอายิงพลังหน่อยลูกนะ อุ้ยลิงสามจะตายว่ะลิงสามจะตายแล้วว่ะ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ลิงสามนี่ โอ้ทนถึกถึกทน อุ้ย อุ้ย เก็บก่อนเก็บก่อนลิงจะตาย โอ้อะไรวะเนี่ย หมัดสวิงเหรอหมัดสวิงเหรอฮะหมัดสวิงเหรอ โอ้นี่ไม่ได้แดกหรอก skill ยังธรรมดา ยังธรรมดาอยู่ ไอ้ฝากด้วยลิงหนึ่ง ฆ่ามันอุ้ยลืมหลบเลย ลิงหนึ่งฆ่ามัน ยิงไปเลยลูก เอาให้มันตาย เอาให้มันตาย ไม่ต้องเอาให้ถึงตายนะลูก บอกไป เราต้องเก็บเอาไว้ใช้งาน เป็นกรรมกรของเรา อาเธอร์จัดการมาลูกไม่มี skill นี่หว่า แล้วอยากให้น้องได้ถ่ายปืนนะครับปืนน้องนี่คือมีประโยชน์มากมีประโยชน์มากกว่าตะโกน เดี๋ยว ตอนนี้เกาะเราลดอยู่นะครับเราต้องหลบ เลือดเหลืออะไรวะเนี่ย118เอาให้เหลือสักหลักสิบแล้วกันเลือดหลักสิบแล้วต้องเป็นงานของเราแล้วแหละ เอาให้เหลือสัก10พอ66แล้ว39แล้วเอากลับบ้านเลยโอ้แค่ 3% แล้วเมื่อกี้นะแล้วเราช็อตแล้วเราโดนช็อต ได้ไหม โอกาส 13% 13% เอาให้หมด มีกี่ stack เอาหมด โอ้ยยากจับยากอย่างวะจับยากอย่างวะจับยากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ จับยากขนาดนั้นเลยเหรอ เอาแดงแล้วแดงแล้วเฮ้ยเขียวแล้วสวย นี่เราได้โอ้เป็นระดับหัวหน้าคนงานเหมือง น่าจะทำงานดีมากเลยครับเดี๋ยวขอดู เดี๋ยวสิ ว่าน้องหน้าตาเป็นยังไงเองอยู่นะนี่ไงเรามีตัวเขียวแล้วนะครับตัวหญ้าปลูกได้ทำงานมือได้ปลูกผักได้ทำงานมือได้ตัดไม้ได้ขนย้ายของเวล3อันนี้คือดี แล้วตัวนี้ ช่างฝีมือได้ตัดไม้ได้ขนย้ายได้เวล3นะครับแล้วก็ผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือแบบโคตรจ้าบเลยดูหัวดิโคตรจ้าบแล้วตัวนี้อะไรตัวนี้เป็นใบไม้ตัวนี้โคตรจ้าบมา ฉันจะให้อาหารแก นี่คืออาหารที่เป็นรางวัลของแกเอาไปกินซะ อาหารอบสมุนไพรเนี่ยดีที่สุดแล้วนี่คือรางวัลของจ่าฝูงนะครับ แล้วก็ขอรูปคำหน่อยลูกรูปคำ มา นี่บัฟหน่อย แล้ววันนี้อาณาจักรของลิงก็เกิดความสงบสุขด้วยการนำทัพของราชาอาเธอร์ทำให้ฝูงลิงในอาณาจักรลพบุรีได้มีที่อยู่อย่างผาสุกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการนำลิงมาเดินเล่นนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ